วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ความคืบหน้าน้ำป่าไหลหลากพัดสะพานพังอำเภอวังเหนือไม่พ้นวิกฤต เมฆฝนยังคงปกคลุมอยู่ทั่วทั้งอำเภอวังเหนือ คอสะพานหลายแห่งพบมีการทรุดตัวของตอหม้อ คันดินถูกน้ำกัดเซาะหลายจุด องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ส่งเจ้าหน้าที่กองช่างเข้าตรวจสอบสะพานพัง พบไม่สามารถซ่อมแซมได้ ต้องสร้างสะพานใหม่คาดว่าปีหน้าคงจะใช้การได้ ในเบื้องต้นจะสร้างสะพานใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม แต่อาจจะอยู่ในจุดที่ไกลกว่าจุดเดิมประมาณหนึ่งร้อยเมตร ส่วนสภาพในพื้นที่อำเภอวังเหนือ พบมีท้องฟ้ามืดครึ้มปกคลุมไปด้วยเมฆฝน และมีฝนตกตลอดทั้งวัน นายเกียงศักดิ์แสงยุนนท์ นายอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ประกาศเตือนชาวบ้านทั้งแปดตำบลที่อยู่ริมแม่น้ำวัง เฝ้าระวังและเก็บของเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นที่สูง เพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้าน นางสาวเฟื่องฟ้าทองชมพูนุชจังหวัดลำปาง รายงาน